เคยกินหรือเปล่า
ขนมอะไร
ขนมควยลิง
Again
ควยลิง อย่าย้ำสิ
โอเค
วันหยุดแบบนี้ชวนน้องใยไหมนะฮะกับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ลองไปเที่ยวจันทบุรีกันหน่อยดีกว่า
ไปไหนคะ โอ๊ยตายแล้วบ้านเกิดเมืองนอนของน้องสะใภ้ฉันเอง
อย่างนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้
อืม
high season
อ่า
เสาร์อาทิตย์นี้ไปไม่ทัน plan เอาไว้ยาวๆก็ได้เลย
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวชวนเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมฮะเพราะว่ามีแคมเปญจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาฝากนะครับ คือสุขท้าลอง 72 สไตล์อ่ะคุณชอบสไตล์ไหนนะมีตั้ง
อื้อฮือ
72 สไตล์เนี่ย
โอ้โฮ72สไตล์นี่คือจังหวัดเปล่า
ของจันทบุรีนะฮะท่านผู้ชมฮะสร้างจุดขายใหม่มุมมองใหม่ เส้นทางที่แนะนำกันวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะ
โอ้โฮ
โอ้ไปเที่ยวทั้งทีเนาะก็ต้องมีที่กินที่เที่ยว
ปูค่ะจันทบุรีไปกินปู
แล้วไปพักแบบโฮมสเตย์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ที่เขามีบุฟเฟต์ปูไม่อั้น
แต่นอกจากปู
อา
แนะนำยายไหมไปกินขนมพื้นถิ่นของจันทบุรี
อะไร อะไรคะ
เคยกินหรือเปล่า
ขนมอะไร
ขนมควยลิง
Again
ควยลิง อย่าย้ำสิ
โอเค
อย่าย้ำนึกว่าเราพูดไม่ชัด
เออเอ๊ะคุณพี
ฟัง่ หูฝาดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออพูดได้เหรอ
นี่ไง ต้มควยแป๊บอุ้ยกสทช.จะว่าเราหรือเปล่า
อุ๊ยไม่คุณ
ไม่นะไม่นะ
ค่ะคุณผู้ใหญ่ขามันเป็น
มันเป็นชื่อขนมจริงๆนะ
ขนมใช่ของจังหวัดนั้นๆเราต้องออกเสียงให้ถูกเพราะเราเป็นคนไทย
ใช่ มันเป็นขนมพื้นถิ่นถ้าผมจะไปเปลี่ยนว่าขนมจูลิง
<chuckles>
มันจะไม่ใช่เพราะมันเป็นชื่อเฉพาะ
เป็นกรวยได้ไหมก็ไม่ได้เพราะว่ารูปทรงไม่ได้แหลม
ไม่ได้เดี๋ยวไป เดี๋ยว
อืม
หรืออาจจะแหลม ไม่เขาจะปั้นเป็นอย่างนี้นี่
<chuckles> อา
ขนมที่ว่านี่อย่าให้ผมพูดบ่อยแล้วกัน
โอเค
หน้าตามันเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นขนมแปลก
อุ๊ยน่าลอง อืม
นะครับนอกจากนี้ยังมีอีก
อะไรคะ
อาหารถิ่นปลาเงี้ยน
โอ้
จังหวัดนี้เขาแน่นอนนะสุดปังน่าไปเที่ยวจริงๆ
สุดปัง น่าจะเป็นจังหวัดที่ประชากรค่อนข้างเยอะ
<laughs> อาหารถิ่นปลาเงี้ยนนะ
อา
เมี่ยงยืนกิน
อา
น้ำมะพร้าวนะฮะชุมชนบางสะเก้า
เดี๋ยวนะชุมชนบางสะเก้านี่ขอพูดนิดหนึ่งนะคะเขาจะมีพวกเสื่อพวกอะไรที่ทอมือด้วยนะ
ยังไง เสือเหรอ
เอ
โอ
อ ถักทอ้มือเพราะว่านี่ค่ะบ้านญาติน้องสะใภ้ดิฉันค่ะขายของอีกแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่เขาทำพวกเสื่อเขาทอมือแล้วเนื้อสัมผัสคือดีนะบางสะเก้าเลย
อยู่อำเภออะไร อ๋อตรงนี้เลยเหรอ
อืมแล้วก็จะมีแบบชุมชนที่เขาเรียกอะไรนะสี่มุมเมน
เอ้ย
เออ
วันหลังติดต่อให้หน่อย
ทำไมคะ
ให้พาเที่ยวหน่อย
เหรอ
พาทีม The People Show ไปเที่ยวหน่อย
ทททเราสองคนคิวว่าง อา
นะฮะแล้วถ้าที่เที่ยวนะเมื่อกี้กินแล้วใช่ไหมที่เที่ยวนี่ล่องเรือชมฝูงเหยี่ยวแดงอันนี้เราเคยเห็นแบบว่าโฮมสเตย์แล้วเขาพาล่องเรือนี่ดีภาพแบบนี้เลยท่านผู้ชมฮะสองฝั่งคลองหนองบัว
ค่ะ อุ๊ย อุ๊ยดี
หรือไปที่วัดเขาบรรจบนะ
ค่ะ
ที่นั่นจะมีไฮไลท์เป็นโบสถ์สวยมากร่มรื่นมากเป็นวัดที่อุดมสมบูรณ์วัดป่าที่แท้ทรูเพราะป่าไม้น้ำตกลำธารสะพานแขวนน่าเที่ยวสุดๆเลย
อืม ค่ะ โอ้โฮเที่ยวอย่างเดียวไม่พอเพราะว่าทางทททเขามี
เป็นไง
e-book ด้วยนะคะให้คนไทยเนี่ยออกเดินทางท่องเที่ยวผ่านแนวคิด5แนวคิดด้วยกันนะคะก็คือ
ครับ
must do in Thailand นั่นเองค่ะ ไปให้เขาเรียกว่าให้ไปทำไปดูไปกินแล้วก็ไปเห็นด้วยตัวเอง ใครที่สนใจก็คือสามารถดาวน์โหลดอีบุ๊กนะคะ สุขท้าลอง 72 สไตล์ค่ะ ได้ที่เว็บไซต์ของทททนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีแบบคลิปท่องเที่ยวด้วยติดตามได้รายละเอียดนะคะ ใน Facebook Amazing Thailand หรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติม 1672 Travel Buddy นั่นเองค่ะ
ก็คือจะรวบรวมอยู่ในอีบุ๊กอย่างที่ว่านะฮะที่บอก 72 สไตล์เนี่ยคือกระจายกันอยู่ใน 77 จังหวัดทั่วไทยเลย
เลิศฝากสุราษฎร์ไว้ในดวงใจด้วยนะคะ
ดีอันนี้เราแค่หยิบตัวอย่างของจันทบุรีมาฝากกัน
อันนี้แค่เที่ยวน้ำจิ้มน้ำจิ้มแต่ก่อน
น้ำจิ้มพอ